เทรนจากที่เมื่อวานเราคุยกันไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟเซตณตอนนี้วันที่ แปด พฤษภาคมนะครับ เวลาเที่ยง ยี่สิบ ก่อนที่จะปิดตลาดครึ่งเช้านะครับ เมื่อวานเราคุยกันไว้ว่าแนวรับเซตเนี่ยหลุดแนวรับไปแล้วที่ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าจุดหนึ่งสี่ โดยประมาณนะครับ ณ ขณะนี้ แท่งเทียนเกิดรูป hammer นะครับ เดี๋ยวตอนปิดตลาดเราคงต้องมาดูกันว่า hammer ณ ตอนครึ่งเช้าเนี่ย สามารถจะทำให้เซตเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ส่วนเมื่อวานที่เราคุยกันไว้เรื่องกลุ่มแบงค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มแบงค์กันนิดนึงเมื่อวานเราดูว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยที่ most active เนี่ยเขียวอยู่เล็กน้อยเมื่อวาน วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองลาก Trend Line นะครับ แนวต้านแนวรับคือได้กรอบสามเหลี่ยม ตอนนี้ราคาของกลุ่มแบงค์นะครับ สามารถยืนเหนือผ่านเส้นแนวรับขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ดูทรงแล้วเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ก็ไปลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าจะสามารถทะลุไปจนถึงกรอบบนแนวต้านตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึง เมื่อวานเราคุยกันไว้มีมี เค ที บี แล้วก็ เอส ซี บี นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เอส ซี บี กันก่อน เอส ซี บี เมื่อวานเราคุยกันไว้ว่า เอส ซี บี เนี่ยเกิดอาการที่เรียกว่ากลับตัว เดี๋ยววันนี้เรามาดูแท่งเทียนของ เอส ซี บี กัน อ่า เห็นไหมครับ เมื่อวานเราคุยกันไว้แล้วว่า เอส ซี บี เนี่ยเกิดการกลับตัว โดยที่มีโดจิ แล้วก็มีถัดจากนั้นก็จะเป็นแท่งเขียว วันนี้ เอส ซี บี ก็ขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวรับแนวต้านกัน อ่า ดีทีเดียว เพราะว่า เอส ซี บี สามารถยืนผ่าน หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดแปดห้า นะครับ ทะลุมาแล้ว ทะลุแนวรับตรงนี้มา เดี๋ยวเรามาดูแนวต้านกันดีกว่าว่าแนวต้านของ เอส ซี บี เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ปึ๊บมาลากมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขยาย ณ วันนี้นะครับ แนวต้านของ เอส ซี บี ก็จะอยู่ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนปิดตลาดเนี่ย เอส ซี บี สามารถ วิ่งขึ้นไปชนแนวต้านตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ตัวต่อไป เค ที บี เมื่อวานเราคุยกันไว้นะครับว่า เค ที บี เนี่ย ถ้าจะสวยเทียนจะเริ่ม กลับมาเป็น bullish ก็ต่อเมื่อราคาของ เค ที บี สูงกว่า สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ณ ตอนนี้ก็ ขึ้นไปแล้ว สิบเก้าจุดเก้า ตอนนี้แนวต้าน เดี๋ยวเราดูแนวต้านกัน เราตีตรงนี้เป็นจุดไฮ ไม่ได้ ขยับมานิดนึง เดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนปิดตลาดเรามาดูกันดีกว่าว่า เค ที บี จะสามารถยืนเหนือ สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ได้หรือเปล่านะครับ ตัวต่อไป K-Bank เมื่อวาน K-Bank เราก็ คุยกันไว้อ่า ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าแท่งเทียนณตอนนี้ปิดตลาดก่อนปิดตลาดครึ่งเช้าเนี่ย แท่งเทียน สามารถยืนเหนือ กึ่งกลางของบอดี้แท่งแดง ของเมื่อวันซืนได้ ก็เดี๋ยวเราคงต้องมาลุ้นกันนะครับว่า K-Bank จะสามารถกลับตัวได้หรือเปล่า บอดี้ของวันที่แท่งแดงก็คือ Open Close เก้าบาท สองร้อยสิบ เก้าบาท สี่จุดห้า ก็ สองร้อยห้าจุดห้า นะครับ เป็นกึ่งกลางของ บอดี้แท่งแดงเมื่อวันซืน ถ้าวันนี้ K-Bank สามารถยืนราคาเหนือ สองร้อยห้าบาท ห้าสิบ ตังค์ตรงนี้ไปได้นะครับ แท่งเทียนก็จะเกิดสัญญาณ bullish ขึ้นมา เพื่อที่จะแสดงความหมายว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ ส่วนแนวรับแนวต้านของ Trend Line นะครับ Trend Line Trend Line ก็คือแนวรับก็จะอยู่ที่ ที่ประมาณ สองร้อย ส่วนแนวต้าน โอ้ไม่รู้จะตียังไง ชันเหลือเกิน ดิ่งลงมาขนาดนี้ ก็เดี๋ยวแนวต้านตอนนี้มันก็ยังมองไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เอาไว้ ให้กราฟมันดู ให้กราฟมันดูโอเคกว่านี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันใหม่อีกทีหนึ่งตอนปิดตลาดดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู most active ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า เซต เกิดอาการที่เรียกว่า rebound นะครับ โดยกลุ่มหลักๆ ก็คือแบงก์ สามแบงก์ สี่แบงก์ มี บี บี แอล อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดู บี บี แอล กันหน่อยดีกว่า เมื่อวานเราไม่ได้ดู โอ้ บี บี แอล กราฟ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ตอนนี้เกิด อาการที่เรียกว่าฮารามิ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสามารถยืนราคานี้ได้ทั้งวันเนี่ย แท่งเทียนก็จะเป็น bullish เดี๋ยวเรามาดูแนวรับแนวต้านกัน ปึ๊บปึ๊บ จุดนี้จะเกณฑ์ แนวรับห่างทีเดียว แนวต้าน แนวต้าน แนวต้านก็ยังอีกไกล แต่จากที่เราตีแนวรับแนวต้านนะครับ เราก็จะเห็นมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นไซด์เวย์ดาว แต่ตอนนี้เราคงต้องมาลุ้นกันก่อนว่า ณ จุดนี้ ราคาจะต้องดีดกลับขึ้นไป และจะสามารถขึ้นไปชนแถวแถว หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีตอนปิดตลาดแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ เซตทำการปิดตลาดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนิดนึงนะครับ จากเมื่อเช้าที่เราดูกันไว้ โอ้ปิดสวยมากวันนี้ เซตปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ก็ แท่งเขียวก็ ทำรูปแบบ pattern bullish ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพราะว่าปิดตลาดเนี่ย ราคาปิดสูงกว่ากลางแท่งแดงของเมื่อวาน ยังไงเดี๋ยวเราก็คงต้องไปลุ้นกันต่อว่าณ rebound ที่จุดนี้จะขึ้นไปได้ไกลเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู most active นิดหนึ่งอ่า การ rebound ครั้งนี้ก็นำโดยกลุ่มแบงค์นะครับ K-Bank เอส ซี บี เค ที บี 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 แอล แล้วก็มี True ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบงค์กัน นิดหนึ่ง เค ที บี อ่า เค ที บี นะครับ เค ที บี ปิดสวยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันจันทร์ ก็คงจะขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าแท่งเทียน กลับตัวเรียบร้อย บี บี เค ที บี เอส ซี บี เดี๋ยวไปดูที่ เอส ซี บี กัน เอส ซี บี ปิดก็ก็สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันจันทร์เปิดตลาด คงต้องเทสกันอีกทีว่าณเส้นแนวต้าน ถ้าเป็นวันจันทร์ก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแปด ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่า ถ้า เอส ซี บี สามารถทะลุกรอบแนวต้านขึ้นมาได้มันก็จะไปต่อนะครับ แต่ว่าในการชนครั้งแรก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีว่ามันจะผ่านหรือเปล่า K-Bank ส่วน K-Bank ก็ปิดสวยงาม วันจันทร์ขึ้นต่อ เทียนทำ bullish บี บี แอล บี บี แอล ที่เราเช็คไป บี บี แอล ก็ปิดสวยนะครับ แท่งเทียนทำ bullish เป็นฮารามิ ก็ ความหมายก็น่าจะขึ้นต่อเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่ง True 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 เห็นแวบๆกลับตัว True ก็กลับตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวรับแนวต้านของ Trend Line อันนี้เป็น กรอบของ True กรอบเดิม True เนี่ยถ้าเราเห็นจากกราฟนะครับ มันก็จะหลุดเส้นล่าง ลงมาค่อนข้างลึกพอสมควร เดี๋ยวเราคงต้องมาลุ้นกันนะครับว่า True เนี่ยวันนี้ทำ bullish แล้วเนี่ย จะใช้เวลา ไม่รู้อีกกี่วันนะครับ ก็จะมีเส้นแนวรับเดิม ที่หลุดลงมาก็คือประมาณ ประมาณ สิบสองจุดหก นะครับ เดี๋ยวเราคงต้องมาลุ้นกันว่า จากแนวรับเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแนวต้านนะครับ เวลามัน bullish ขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันอีกทีว่ามันจะสามารถทะลุ เส้น Trend Line เส้นนี้ได้หรือเปล่า ก็วันนี้ก็คงจบ case study นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การตี Trend Line นะครับ แล้วก็ แท่งเทียน เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราคงมาพบกันใหม่อีกที ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ครับ ท่านสามารถชมคลิป ย้อนหลังได้นะครับ เกี่ยวกับบทเรียนเรื่อง Candlestick แล้วก็ Trend Line นะครับ โดยการ search หาใน YouTube นะครับ เรื่อง รู้ก่อนเทรด หากมีปัญหาสงสัยก็ ติดต่อหรือสอบถามมาได้ทาง Channel YouTube นะครับ สวัสดีครับ